สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมนะฮะ
สบายดีบาโบ
สบายดีไอ้ไส้บ่าวทอง
เบิร์ดสุภูสุคน มามื้อนี้ กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เมนูก้อยคือเก่าก้อยชัยภูมิมื้อนี้
ก้อยอีกแล้วกินแต่ก้อย
ก้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีที่เด็ดพี่น้องเอ้ย
อิหยังคือที่เด็ดอ่ะอิหยังคือที่เด็ด
ใบไม้กินได้จักเป็นผักอีหยังนี่เห็นมันงามก็เลยเก็บมาพี่น้องนี่
โอ้
นี่
เก็บมากินทั่วทีบทั่วแดนเนาะเจ้านี่เนาะ
นี่ แม่นนี่ มีไผหูบอกได้เด้อนี่ใบไม้กินได้จักมันเป็นใบอีหยังเห็นมันงาม
มันคือจังใบมะรุมเลยไอ้
แม่น แต่ว่าอันบ่แม่นใบมะรุมเด้ คนละอย่างกันเนี่ยพี่น้องจักมันใบหยัง
ตกลงสิมากินก้อยหรือสิมากินผักเดี๋ยวนี้
มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันบ่อะไรใหญ่ห่างหิวแล้วนี่
มา
ก่อนจะลงมือก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อสิ่ง แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำพี่น้องมามาบ่อะไรใหญ่ห่างหิวแล้ว
เอาลุย
ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวคือเก่านี่
มาไอ้ขอสิจกก่อนปั่นบักไงวะเนี่ย
เอา มามาพี่น้อง
อาดไอ้ท้องกินแต่ก้อยกินแต่ลาบบ่นั่นมาเบิดนี่ก็พอแล้ว
กินแต่ก้อยกินแต่ลาบเลยกูมือนี่พี่น้องเอ้ยเอาไว้ข้างล่างเนี่ยเขา
อาด
มามามาพี่น้องผักกับก็มี
ก้อยขมมาเด้อ
สิมีหลายอย่างหลายแนวเลยพี่น้อง สิมีต้นหอมนำผักกาดนำแล้วก็มีลำคาอ่อนนำ ผักแพรวนำนี่นี่
มา
อย่างละแนวอันนี้ก็เป็นผักที่แปลกๆ
ผัก โอ้ยจะเป็นผักอีหยัง
ผักกินได้
บ่กล้ากินน้ำดอก
มามาคำได้แฮกมันพี่น้องเอ้ย
เอาลุย
นี่
ก้อยสดๆกินแต่ก้อยกินแต่ลาบ
ของมัก นี่ปลาโถ
เป็นยังไง
โอ้คักเว้ย อันนี้
หืม
บาโบเพิ่นเลี้ยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้โห มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นก้อยชัยภูมิมื้อนี้
บ่แม่น บ่อยเลี้ยงแล้วหรอกว่าเท่าไหร่ ซื้อมากเห็นละมาทางถาโลด
อาศัยกินแน่นอนบาโบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ใบไม้กินได้ผู้ใดจักบอกได้เด้อ ซื้อจังได
กินเบิ่งอะรสชาติเป็นยังไงเนี่ยคู่กัน เป็นยังไงอ้าย
หยัง
ยังบ่
รสชาติ
จังได
มัน
มัน
ฝาดๆหน่อยๆถ้ากินนะข่อยว่านะ
ฝาดๆหน่อยๆ
อาจจะบ่ทำให้บ่เฮ็ดให้เขาไอ้ท้องเสีย
โอ
เพราะว่ามันมีฝาด้
สรรพคุณทางยา
แม่น
อู้อันนี้มันยังไง
ลำคา
พวกคนนึกว่ายอดวาย
บ่แล้ว
ผมลองกันเรื่องไงเด้อ
โอ้ยยอดหวายหายากเหมือนบ่มีอยากอยู่ ลำคานี่ก็เป็นยากันนะพี่น้อง ฝากท้องนำโบโบอีกแล้วมื้อนี้
ขึ้นรถ
2-3 มื้อมาใส่กินนำบโบพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนชื่อจะไม่แล้ว
หืม
เปลี่ยนชื่อจะไม่แล้ว
เป็นจังได
ดูดกิน
ดีกัน
ใส่จะว่ามีผักกระโดนนะ
หอม ผักกระโดนอยู่ท่านี่แหละ
มันท่านได้ไปเก็บเดียว
มันบอกเก็บมาแล้วแต่มัน
เก็บมาแล้ว
อยู่ข้างล่างมันแต่ยอดเดียวผักกระโดน
นี่มันจะไปเก็บคอยกินหา
มาแล้ว กินถามก็
เบิดป่าเลยแล้ว
เบิดปลาอันติ หลับเสียภูมิ
อันนี้ที่ผักกระโดน
แม่น
โอ้ นั่นนะ มาเข้ามาเย็นหน่อย
โอ้ก้อยชัยภูมิคักเนาะ
โอ้ยเงาแม่เนาะ
อยู่นี่แหละอยู่ไอ้สมุทรปราการแต่ว่ากินก้อยชัยภูมิเพราะว่าคนชัยภูมิเขามาขายเนาะ แซ่บ
ไปมาหาตัวอะไร
อ๋อ ว่าอีกว่ะ
ก้อยชัยภูมิ เป็นสมุทรปราการเนี่ย
เอาคนชัยภูมิมันขายเนาะ
เป็นตัว
ตัวดอก โอ้ยุบเอายุบเอา
เมื่อก่อนคือตัวข่อย
ตัวจังได
บอกว่าไก่ย่างวิเชียรบุรี แต่ขายอยู่สมุทรปราการ อุ้ยนั่นก็คือตัว ลาบยโส ขายอยู่ชลบุรีอันนี้คือตัว
เอา ของสูตรมันเป็นสูตรของยโส
ไงก็บอกว่าสูตรยโสตีคือว่าลาบยโส
สูตรยโส ขายสมุทรปราการว่าซั่นเด้
ก็คือตัว
อันนี้คือกันน่ะ สูตรคนไอ้ชัยภูมิ จะมาขายอยู่จังหวัดสมุทรปราการ
ชัยภูมิกับใครชัยภูมิตัว
อ๋อเขาก็ ไปหาขายทั่วแหล้วมองใดมันขายดีก็ขายอยู่หั่นแหละ
หาตัวขายอะไร
โอ้อันนี้แซ่บกันเนี่ยลองมึงเด้อนี่ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกแน่ ถ้ามันซื้อหยังนี่แต่ว่ากินแซ่บอยู่พี่น้อง มันแล้วก็ฝาดๆจักหน่อย ตำกันตัวนี้
มือก้อนก็ก้อย มือนี่ก็ก้อย
แม่น
โอ้
กินแต่ของสดของดิบช่วง
โอ้ บวงสดนิดหน่อยเนาะ
ก็ว่าอยู่
ขอเลี้ยวหาตับก็บ่พอมันก้อยนั่นคือใส่ผักปะ
อ๋อ อันนี้เขาใส่เอง คือเอิ้นผักนอกตัวนะ ขอยุบเอาเลยได้กว่า
เอา จำเอาเลยแหละ
ขอไปข้างล่างพี่น้อง
โอ้
เอาไว้นี่อ่ะ
เสียงกินมาเขา
เบเสียง โอ้ผักมันหลายอย่างหลายแนวแล้วพี่น้อง
มื้อใด มื้อใดอ่ะ ไอ้ท้องกับผ้ากินแต่เขา
ว่า กินข้าวกินหยัง เนี่ย คันบ่กินก็หิวได้ข้าว ครับ
มันก็แซ่บอยู่ ห่วย คือได้หัวแต่น้ำคาไอ้
นะ มันหอมนะมันเป็นยาน้ำเนี่ยนะ กินขาน้ำมันดี
แซ่บอยู่ไอ้
ครับ
เห็นเจ้าแซ่บก็ดีใจโอ้
นี่เหรอ
มันคือเผ็ดแท้ คาเจ้า มาข้ามยังไงพี่น้องเอ้ย
ทั้งเพชรทั้งขึ้นล่ะ เราซื้อมาบ่ได้ซื้อหน่อยๆเลย2 ถุงพุ่นว่ะ โอ้ย
ย่านกินหมกเอ็มเนาะ ย่านเจ้ากินน้ำ ก็แม่นดี
แม่นจ้ะ มันซื้อมาเขากินคือเก่า ถ้าไปซื้อมาเขาบ่มีของกินแล้วเนี่ย
โอ้ แสดงว่าทาคอยตัวเนี่ย
สาธุ
โอ้เจ้านี่วางแผนคักเนาะ กินแหน่ผักเนี่ย
หืม พังนี่บ่ โอ้ยไม่ได้ขอกินผู้เดียวจนสิเบิดอ่ะ บ่ลองบ่จักคำ
กินในตอนหลาย
บ่ลองบ่จักคำจักได
ย่านบ่กล้ากิน
นี่แหละ กินของแปลก
ผู้ใดพาเจ้ากินเนี่ย
กินเอง เฮ็ดมันงาม เฮ็ดมันงามเป็นตาแสบเป็นตาแซ่บ กินแล้ว ลองมึง
ข้อยก็เห็นอยู่ มันเกิดตามตรงไฮ่ตรงหน้านะ
ไง
เวลาขี่รถไป มันพักอีหยัง คือจะพักมาลุ่มแท้
บ่จักชื่อมัน
โอ้ โอ้
โอ้ ก้อยนี่ก็จวดจวดไปจวดเลย
ก้อยผม
กินสะใจเลยเว้ยบาโบแล้วเฮ็ดเส้น บาโบแล้วจัดให้กินแบบสะใจเลย
นั่งดีงามเลยไอ้ ป้าไปไหนเนี่ย
ยันมาทันเจ้า
โอ้โห กินส่งเปล่าใช่
เจ้าซื้อมา กินกับยันเจ้ากินปลา ยันมาทันเจ้า
ซื้อมา2 ถุงพุ่นเอ เดี๋ยวจะบุอิ่มขึ้นนั่นอีก เอ้า ห่วย
กลับบ่
โอ้ย ปะโต
หวาน
อันนี้ก็เผ็ดแห้งแล้ว
หวานเจี๊ยบ
โอ้ย แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ของฟรีแซ่บบ่
แม่น ของฟรีนะโอ้แซ่บจังใดก็แซ่บ
มันก็แซ่บมาแล้วของฟรี
ขอบใจหลายเด้อ
เอา
ที่ซื้อมาฝาก
ข่อยบ่เอิ้นเจ้ากิน
ว่าเอิ้นบ่เอิ้น
เจ้ามากินเองขอบใจข่อยยัง
เอิ้นบ่เอิ้นก็กินตัว บ่เอิ้นก็กิน
โอ้ พักเที่ยงไปน้องเลย
แม่น บ่จวดไป
บ้าโบนี่นะนี่นะ เนี่ย ซื้อแนวกินมากกำลังจะเปิดประตูเขามาให้งาน
เออ
พ่อนาโจโก้เลยไอ้ท้อง
จ๊ะเอเลย
โอ้
เยี่ยมสถานที่ไว้
จะไม่นั้นพอดีพ่องามยังไง
แม่น
โอ้ มึงอ่ะรักกินผู้เดียวกันนะ ปฏิบัติว่าแซ่บเอก
บ่แล้ว
รักกินซื้ออีก
ได้กิน ข้อยก็จอบแล้ว
โอ้
นั่งจอบแล้วกินผู้เดียวบ่ได้ดอก
กินหมดได้ อ่ะ มันนี่อิ่มไหมมันเนี่ย
โอ้สองถุง เท่ากับว่าคนละถุงเนาะ
โอ้ย สื่อกามาว่าอยากให้ท้องแล้วกินน้ำ แม่นอีเดีย เกือบมันซื้อมาถุงเดียว
ค่อยเบิ่งนี่คือสมควรอยู่ดอกเนาะ ถุงหนึ่งน่ะ
80 บาท
โอ้ โอ้พอแล้วก็ซั่น
ห่วย
มันแพงเด้
โอ้ กินรถ
แพง มันแพงเด้พอแล้วก็ซั่น
แพงมันก็แพงมันจะได้มันแพงวะเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว กินซะ
โอ้ แล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วบอกสิ
บ่ทันได้อิ่มดอกแต่ว่าเกรงใจดอกว่า
ผมบ่เชื่อเจ้าดอก
เพราะมันแพงแล้ว
เจ้าอิ่มแล้ว
<laughs>
เอาไปล้างอิ่มแล้ว
โอ้ยเสียดายเด้เนาะ พวกนั้นยังหลายเติบอยู่ อ้าวพี่น้อง คลิปนี้ก็อิ่มหนำสำราญโอ้ยขอบใจหลายพวกบาโบซื้อมาฝาก
เอาให้
เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องถ้าผู้ใดมาก็ช่วยกดไลค์และแชร์ช่วยกดแชร์กดติดตามให้เด้อสิ่งที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่เนาะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าช่องไอ้น้องเฮาสิลาเพียงเท่านี้แหละ สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สำบายดีบาโบขอบใจหลายๆ
โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ